โอเคค่ะ โค้ชเบลจัดให้เลยสำหรับโค้ชนะคะที่เคยได้งานที่เร็วง่ายได้เยอะสุดๆในระยะเวลาสั้นๆ ก็คืองานจำนองค่ะ ซึ่งที่แปลงนั้นนะคะ อยู่ในซอยบ้านโค้ชเองค่ะ เจ้าของติดป้ายว่าขาย แล้วโค้ชก็โทรไปคุยค่ะว่า เอ๊ะทรัพย์แปลงนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เผื่อถ้าราคาดีเราอาจจะซื้อเก็บไว้ ซึ่งคุยไปคุยมาค่ะ เจ้าของก็บอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะไม่ได้อยากจะขายเลยหรอก อยากที่จะเก็บไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวที่แถวๆเนี้ยจะราคาขึ้น โค้ชก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นสนใจที่จะทำขายฝากหรือจำนองไปก่อนไหมคะ เอาเงินไปหมุนทำธุรกิจก่อนได้ แล้วระหว่างนั้นนะคะโค้ชจะช่วยขายให้ ซึ่งเจ้าของก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ทำทันทีเลยค่ะสำหรับงานนั้นนะคะโค้ชรับจำนองไปที่ สิบห้า ล้านบาท แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นมาที่หนึ่งล้านสองแสนบาท โดยใช้ระยะเวลาแค่ สาม วันเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวโค้ชเบลจะมาตอบให้ค่ะ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญ The Estate สามหกห้า ค่ะ